พ่อได้ยินเรื่องมายังไงผมไม่ทราบหรอกนะครับ
ไม่ใช่เหรอถ้าทำผิดมาก่อนอื่นก็ต้องขอโทษสิ
คือที่จริงตอนกำลังเดินอยู่ผมก็ได้ยินเสียง
ไม่ต้องมาแก้ตัว
เออ
คิดว่าโกหกแต่แรกดูท่าจะไม่ยอมฟังข้อแก้ตัวของฉันเลย
ทำสายตาแบบนั้นหมายความว่าไง
พูดขอโทษไปก่อนมันก็ได้แหละแต่ทำแบบนั้นก็รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่และเพื่อตัวเปาโลเองด้วย
ว่ายังไงทำไมถึงไม่พูดอะไรเลยล่ะ
เพราะพอเปิดปากก็โดนตวาดว่าไม่ต้องมาแก้ตัวครับ
ว่าไงนะ
มาตวาดใสขอโทษก่อนที่เด็กจะทันพูดอะไร วิธีของผู้ใหญ่นี่มันง่ายได้นะอิจฉาดีนะครับ
รูดี้
ท่านพ่อ ที่ผ่านมาผมพยายามเป็นเด็กดีเท่าที่ทำได้มาโดยตลอดครับ
เรื่องนั้นน่ะมันไม่เกี่ยวกันสักหน่อย
ไม่ครับมันเกี่ยว ที่ผมพยายามก็เพื่อให้ท่านพ่อเชื่อใจครับ ท่านพ่อไม่ฟังคำแก้ตัวของผมสักคำ แต่กลับตวาดและลงไม้ลงมือ
แต่ว่าเจ้าหนูโซมันมันได้แผลจริงๆนี่
สมมติว่าต่อให้แผลนั้นเกิดเพราะผม ผมก็ไม่ขอโทษแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนนะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นงั้นเหรอ
ไม่อยากฟังข้อแก้ตัวไม่ใช่เหรอ วางใจเถอะครับท่านพ่อต่อไปถ้าผมเห็นคนสามคนกลั่นแกล้งคนคนเดียวที่ไม่มีทางสู้ก็จะทำเมินครับ มีหนำซ้ำผมจะเข้าไปร่วมวงให้เป็นสี่ต่อหนึ่งเลยครับและจะบอกให้ทั่วไปเลยครับว่านั่นคือคำสอนของตระกูลเกลแรตและพอโตขึ้นผมจะออกจากบ้านและไม่ใช้ชื่อเกลแรตอีกครับ เพราะอายที่จะบอกใครว่าเป็นคนจากตระกูลแบบนั้น
ฮะ